เพื่อนพ่อแตงโมเผยแชทคุยแตงโมก่อนดับพร้อมฝากถึงกระติกเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่สภ.เมืองนนทบุรีนายจักรพงศ์ชื่นดวงรักษาการหัวหน้าพรรคไทยชนะซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกับนายโสภณ พัชรวีระพงษ์คุณพ่อของแตงโมดาราสาวที่พลัดตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งได้เดินทางมาพบพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อมามอบหนังสือให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่คลี่คลายคดีเนื่องจากทางพันตำรวจเอกจตุรนต์ไม่อยู่ติดภารกิจที่ภูธรหนึ่งโดยมีพันตำรวจโทวชิรนุสรณ์คำแพงสารวัตรสอบสวนเป็นผู้รับเอกสารแทนนายจักรพงศ์กล่าวว่าที่ตนเองมาในวันนี้ต้องการมาให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในคดีของน้องแตงโมซึ่งเรื่องนี้ตนติดตามข่าวสารส่วนตัวยังมีข้อสงสัยว่าผิดปกติอยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานใช้หลักที่ถูกต้องในการพิจารณาคดีอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมส่วนตัวยังเชื่อว่าประเทศไทยยังมีความดีงามความถูกต้องความโปร่งใสและความยุติธรรมจึงฝากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคนที่ปฏิบัติหน้าที่ในคดีนี้อย่างถูกต้องตรงไปตรงมาโดยนายจักรพงศ์ให้ดูแชทไลน์บทสนทนาระหว่างตนเองกับแตงโมก่อนที่จะเสียชีวิตซึ่งเป็นการพูดคุยในกรณีที่อยากให้ตนฝากลูกสาวของกระติกที่แตงโมรับเป็นลูกบุญธรรมเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นายจักรพงศ์กล่าวต่อว่าฝากถึงคุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของน้องแตงโมด้วยว่าอยากให้แสดงความรักกับน้องโมเป็นครั้งสุดท้ายอะไรที่เป็นความจริงก็อยากให้พูดออกมาให้หมดเพราะน้องโมรักลูกสาวของคุณกระติกมากจึงอยากให้กระติกได้พูดความจริงให้สังคมได้รับรู้ทั้งนี้ตนก็ไม่ได้มีเจตนากล่าวร้ายกับใครทั้งสิ้นนอกจากนี้ก่อนที่ตนเข้ามาที่สภ.เมืองนนทบุรีได้เดินทางเข้าไปวางดอกกุหลาบเพื่อร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อน้องแตงโมที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุและที่ตนมาที่นี่วันนี้ไม่ได้เป็นการโหนกระแสเพราะตนเองเป็นนักการเมืองและน้องโมเปรียบเสมือนหลานที่สนิทคนหนึ่งที่พี่โสพ่อของน้องโมฝากไว้ให้ช่วยดูแลจึงมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ